สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทำไมค่อยนั่งต่ำกว่าเจ้า กัด เจ้า เป็นไงประมาณ สวยไหม
สวยสวยนะ
ดีนะกันแสงให้เรา
มืดเลย
ก็ นะทุกคน เช้านี้ ไม่ได้มานั่งคุยกันอย่างนี้นานแล้วเนาะนะฮะนานแล้วนะฮะที่ไม่ได้มานั่งคุยกัน
ใช่
ก็ถือโอกาสมานั่งคุยกันทักทายกันโดยความที่ นะต่างคนต่างภารกิจเยอะซะเหลือเกินนะฮะทุกคน <laughs> เยอะแบบว่าเนาะ วันนี้ก็มีภารกิจนะฮะผมก็มีภารกิจเนาะนะครับ จะ น้องก้าวน้องปอนเนี่ยจะเข้าเมืองนะฮะทุกท่านจะเข้าเมืองผมก็เลยขอติดรถไปกับน้องเขานะฮะเพราะว่าจะไปเปลี่ยนหมายเลขบัญชี นะฮะหมายเลขบัญชีเดิมเนี่ยที่รับเงินจากทางด้าน YouTube เนี่ย โดนหักไปเยอะมากนะฮะทั้งที่รายได้เราก็มันไม่ได้เยอะเนาะ ธนาคารอะไรนั้นเราไม่บอกไม่กล่าวแล้วกันนะไม่เอ่ยถึงเนาะ คือเยอะเยอะมากๆนะฮะแบบ
กินเยอะเกิน
เยอะเกินเยอะเกินเยอะชนิดที่ว่า 3-4 พัน 4,000 5,000
โดยใช่เหตุเลยนั่นน่ะ
เอาไป 700-800
กินโดยใช่เหตุเลยนั่นน่ะ เยอะเยอะหลาย
มัน
เพราะว่า
เราไม่รู้เขาหรอกแต่ว่าเราไปเปลี่ยนดีกว่าเราอย่าไปว่าเขา
ต้น
เราไม่ได้เราก็ไม่ต้อง ใช้งาน
จ้า
ก็ในเมื่อเอาน้ำแข็งไปตักน้ำแข็งให้เพิ่น มาคุยกับ เพิ่นก่อน นั่นแหละฮะทุกท่านวันนี้ผมก็จะเข้าเมืองเนาะนะ สักประมาณสักสายๆนะครับไม่แน่ใจเดี๋ยวโทรนัดกันอีกทีนึงนะครับ ไปทางด้าน น้องก้าวน้องปอนเนาะคุยกันไว้หลายวันแล้วนะฮะแต่ว่า จะไปกันวันนี้นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับไม่แน่ใจว่า จะได้มาเร็วหรือเปล่านะฮะ ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวไว้สักหน่อยเนาะนะครับ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็นธนาคารอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปปรึกษา ก้าวก่อนนะ คือก้าวเขาจะมีความนะครับชำนาญเรื่องพวกนี้เนาะ นะครับว่าธนาคารไหน ยังไงเป็นยังไงเนาะนะครับในการหักเงินเพราะว่าเห็นเขาบอกของเขาเนี่ยหักหนึ่งต่อเดือนเนี่ย100-200เองนะครับ รายได้ ก็ ทำไมเรางงไงของเราทำไมเยอะครับผมกับ มาติดใจว่าเอ๊ะ ทำไมแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยรายได้เราเนี่ยมันทำไมน้อยจังเลยอะไรแบบนี้เนาะเราก็ไปดูเงินที่เขาหักนะทุกท่าน ไปดูยอดเงินที่หักโอ้ หายไปจากตรงนั้นเยอะเลยนะครับเยอะมากๆเลย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหลายเดือนแล้วนะฮะที่ผมใช้ธนาคารนี้อยู่เนาะ ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ไม่ทราบก็ถือว่าเป็นการนะครับ
เรียบร้อย
โอเคยัง
เรียบร้อย <laughs> มันรู้
มันงึกกักงึกงักไงมันจะพูดอะไรต่อแล้วมันงึกงึกงักงักไงมัน
<laughs> ช่องมันเยอะ
แล้วก็ลืมไปเลยแหละทีนี้ว่าจะพูดอะไรต่อเนี่ย
คุณอย่าซีเรียสอย่าเครียดอะ
ไม่ได้ซีเรียสกำลังว่าจะพูดอะไรวะเมื่อกี้นี่
เวลาคุยอะต้องสนุกสนานอย่า คุณจะออกหาเสียงไปไหนเนี่ยฮะ
อะไร
คลึกครื้นหน่อยสิ
แต่ สวัสดีครับแบบนี้บ่
ตื่นเช้ามาว่าง่วงแล้วยิ่งง่วงกว่าเดิมฟังคุณพูดเนี่ย อะไรล่ะครับสวัสดีครับ
ไม่เรื่องที่มันจริงจังเราก็พูดให้มันดูมีสาระหน่อยอันไหนที่มันไม่จริงจังเราก็คุยเล่นคุยหัวได้
เออ รู้สาระ
จ้า
เออ
นั่นแหละนะฮะทุกคนก็จะไปเปลี่ยนเนาะ ช่วงสายๆนะฮะ แล้วงานนะของพวกเราก็สรุปเบื้องต้นเนาะ จากที่ออกไป ตรวจสอบดูเนาะก็มีหลายหลังที่คิดว่าน่าจะโอเคแต่ว่า เดี๋ยวเราก็แต่ละคนเนี่ยจะมีหลังในใจนะฮะทุกท่าน นะสมมติเมื่อวานไปน่าจะ4วันแรก3คือ7หลังเนี่ยที่เราสำรวจเนี่ยนะครับ มันจะมีหลังในใจนะครับผมเนี่ย จะเน้นที่ เด็กๆ
ความปลอดภัยของเด็กๆนะไว้ก่อน
เด็กๆผมจะเน้นที่เด็กๆแล้วก็ นั่นแหละ มันจะมีเนาะอย่างสมมติว่าผมก็มารีเพลย์ให้ฟังนะครอบครัวแรกเมื่อวานไอ้ครั้งนู้นเนาะก็จะเป็นคุณลุงคนหนึ่งท่านก็อายุเยอะแต่ว่าอย่างที่บอกเนี่ยท่านก็อยู่คนเดียวแต่ว่ามีญาติพี่น้องพอได้ดูแลมีที่มีทาง อันนั้นก็โอเคอีกเจ้าหนึ่งก็จะเป็น อะไรนะแม่เลี้ยงเดี่ยวสามีทิ้ง
ญาติพี่น้อง
แต่พี่น้อง ก็ต่างคนต่างพอๆกันเอาง่ายๆ
คือลำบากหนักพอกัน
และ แล้วเขามีลูกสาวที่เรียนอยู่ประมาณม.2 อีกคนหนึ่งก็ประมาณสักป.นี่แหละ ป.หรืออนุบาลนี่แหละแล้วก็อีกคนหนึ่งก็โตไปมีครอบครัวแล้ว
อืม
แล้วเขาก็เลี้ยงสามีคนเดียวเอ้ยเลี้ยงสามีทิ้งเนี่ยไปตั้งแต่3 ปีที่แล้ว แต่ว่าบ้านเขาเนี่ยโอเค บ้านโอเค มิดชิดดีเป็นปูนเพราะว่าเขาไปกู้เงินมากับสามีพอเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็สามีก็ไป
อ๋อทิ้ง
เขาก็ใช้หนี้อยู่
ทิ้งนี่ให้ไว้เมียกับลูก
มา ห้องน้ำไม่มีหลังคา บ้านภายในห้องไม่มีหลอดไฟ มีหลอดไฟหน้าห้องอันเดียว
อ้าว
หลอดไฟนี่ก็จะเป็นไฟที่ยืมจากชาวบ้านเขามาใช้ อันนี้ส่วนอีกหลังหนึ่ง ก็จะเป็นครอบครัวเนาะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นครอบครัวที่ลำบากบ้านก็ไม่ค่อยมีชิดฝาไม่ค่อยมีชิดมีลูก 3นะ ผู้หญิงซะ2อยู่มัธยมแล้วก็ประถมแล้วก็เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ตอนที่เราไปไม่เจอเด็กผู้ชายเนาะเขาไปหาอยู่หากิน
อืม
พอว่าทำงานรับจ้าง แล้วก็แม่ ก็เหมือนกัน ก็ลำบาก อันนี้ก็ลำบากบ้านช่องก็ที่สำคัญเขาเลี้ยงหมาเขารักหมา มีหมาตั้ง10 กว่าตัวเนี่ย
ฮะ
เยอะมาก
อู้
เขารักหมาบ้านนี้
โอ้
10 กว่าตัวแล้วก็ วันแรกเนาะวันที่2ก็จะไปเป็น ผมขอทบทวนความจำหน่อยนะฮะ วันที่2นี่ไม่ได้จดไว้เลย ไปดูบ้านที่เป็นบ้านคุณยายอยู่กับหลาน น่าจะประมาณ2หลังที่เป็นแบบลักษณะคล้ายๆกันบ้านไม่มีชิดห้องน้ำไม่มีหลังคาส่วนใหญ่ แล้วก็จะติดใจ <coughs> อีกบ้านหลังหนึ่งที่จะเป็น พ่อเลี้ยงเดี่ยวอายุก็เกือบ70แล้วแล้วก็หาเลี้ยงลูก1คนลูกอายุ25ผู้ชายแต่ นะครับ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ 100% เท่าไหร่ครับเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืม
กล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็ ก่อนหน้านู้นเขาบอกว่านอนเลยนะไปไหนไม่นะมาไหนไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้เขามีเหมือนมีไอ้ท่อ PVC ทำเป็นเหมือนไม้เท้า
อ่าอ่าอ่า
พอได้พยุงตัวเอง
อ่า
ขยับได้
ใช่เออเออ แต่ว่าก็มันลำบากคือเก่าล่ะ
แล้วก็ บ้านเราอ่ะห้องน้ำจะไม่อยู่ติดบ้าน อันนี้ก็บ้านไม่มิดชิดนะเป็นฝาไม้แบบโบราณเลย
อืม
ก็ห้องน้ำประมาณสัก20 เมตรไม่มีหลังคาจากตัวบ้าน แล้วเขาอันนั้น ฉะนั้นแล้ว อันนี้คือคร่าวๆนะฮะทุกท่านเดี๋ยวเราก็ ยังไม่ได้อะไรเนาะ คือเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ จะคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าอันไหนที่เราคิดว่าเห็นพ้องต้องกันเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะ ว่ากันอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้แหละฮะทุกคนเบื้องต้นก็แจ้งข่าว นะครับว่าช่วงสายๆผมอาจจะนะครับเข้าเมืองนะครับกับ น้องก้าวน้องปอนเนาะ ทางโน้นเขาก็จะมีธุระเข้าเมืองผมก็ขอติดรถกับเขาไปด้วยนะฮะ นั่นแหละแล้วก็ช่วงถ้ามาทันอะไรยังไงช่วงบ่ายค่อยดำเนินการเรื่องงานเรื่องอะไรของเราเนาะ นะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค
เขาใช่ไหม
งั้
จ้ะ
นคุณก็ เสร็จสิ้นภารกิจ
จ้ะ
ตอนนี้เริ่มเคลียร์บ้านให้เข้าที่เข้าทางเล็กๆน้อยๆนะทุกท่านเมื่อคืนเจองู สั่งโซล่าเซลล์ไปแล้วนะฮะยังไม่มานะครับ สั่งโซล่าเซลล์จะติดตามถนน ให้มันสว่างเนาะแต่ว่านะครับต้องรออีกสักพักหนึ่งไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะฮะทุกท่าน ถ้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะรีบดำเนินการติดไฟโซล่าเซลล์นะฮะจุดประสงค์ก็จะเป็นด้านหน้า ตรงสะพานข้ามมาร้านแล้วก็ทางเดินเข้าบ้านเนาะ ให้สว่างสว่างโดยเฉพาะเจ้าอ้วนเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยนะฮะกลางคืนเนี่ยวิ่งไปวิ่งมานะไม่มีไฟนี่อันตรายมากเลยนะครับปกติแต่ก่อนผมมีสายไฟอยู่แต่ว่า
คิด
ตัดออก ถ้าโซล่าเซลล์ไม่มา ผมอาจจะได้ใช้ <laughs> เป็นไฟธรรมดาเราไปก่อนแล้วค่อยสั่งรถใหม่เพราะมันนานแล้วนี่
ก็ ฮะเหรอ
หลายวันแล้ว
มันจากประเทศนอกหรือเปล่าถึงได้นาน
นะครับทุกท่าน ไม่รู้นะฮะทุกท่านเดี๋ยวผม ฝากคลิปไว้เท่านี้ดีกว่านะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ดื่มกาแฟตอนเช้าด้วยกันนะครับ